สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อนะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางคุณย่าน้องคอปเตอร์สู่ฟังเด้อครับพี่น้อง กับของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าบอสบิ๊กเนาะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ คุณย่าคอปเตอร์ คิดถึงบอสบิ๊กแล้วสินะ ล่าสุดโพสต์แบบนี้นะครับ เกิดอีหยังขึ้นน้อบัดที่นี่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้เนาะครับ เมื่อวานนะครับกะสิมีประเด็นดราม่านะครับ ของทางน้องคอปเตอร์นะครับ ที่ว่าออกมาโพสต์ขอบคุณแม่แพรว ออกมาโพสต์ขอบคุณปู่วีนะครับ แล้วก็ขอบคุณหลายๆคนนะครับพี่น้อง แต่ว่าแฮ่งบ่ได้เอ่ยถึงบอสบิ๊กเลยเนาะครับ บัดที่นี่ล่าสุดนะครับ ทางคุณย่าเพิ่นก็เลยได้ออกมาโพสต์แบบนี้พี่น้องนะครับ ผ่านเฟซนะครับ ย่าน้องคอปเตอร์แฟนเพจนะครับ เพิ่นโพสต์ว่า ต้นกำเนิดน้องคอปเตอร์นะครับ พร้อมกับเป็นการแชร์คลิปนะครับของทางเฟซนะครับ เฟซคุณแสงเดือน เทศอึ่งนะครับพี่น้อง ที่เพิ่นได้มีการเอาคลิปเก่าๆนะครับ ซึ่งเป็นคลิปตอนที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ไปรับน้องคอปเตอร์นะครับ ไปหาน้องคอปเตอร์อยู่บ้านนะครับ บัดที่นี่ในคลิปพี่น้อง เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังนะครับ ในคลิปกะประมาณว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับกะไปหาน้องคอปเตอร์ แล้วก็มีการได้พูดคุยกันนะครับว่าน้องคอปเตอร์ได้ไปสมัครเข้าวงของทางคุณแพรวพราวนะครับพี่น้อง แต่ว่าทางวงของคุณแพรวพราวนี่คือเต็มเบิดแล้ว บ่ว่าสิเป็นตำแหน่งใด หรือว่าสิไปทัวร์คอนเสิร์ตนำเพิ่นจั่งซี้ครับ ก็คือเว้าง่ายๆ มันเต็ม ก็เลยบ่ได้รับเข้าวงนะครับ แต่ทางคุณแพรวพราวก็อยากได้น้องคอปเตอร์อยู่นะครับ ก็เลยปรึกษากับทางบอสบิ๊กนี่แหละครับ ก็เลยให้บอสบิ๊กเป็นคนมารับน้องคอปเตอร์ ขอโทษครับ เพื่อให้น้องคอปเตอร์เข้าไปอยู่ในค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ ซึ่งในคลิปทางบอสบิ๊กก็บอกว่าบ่เป็นหยังนะครับ ถ้าทางวงก็คือของทางคุณแพรวพราวเต็มแล้วบ่เป็นหยังนะครับ เดี๋ยวผมสิเอาไปเข้าค่ายโตเกียวมิวสิก ไปอยู่ค่ายโตเกียวมิวสิก เดี๋ยวสิเฮ็ดเพลง เฮ็ดซิงเกิลให้นะครับ เดี๋ยวสิปั้นประมาณนี้พี่น้อง ก็คือเว้าง่ายๆนะครับ คุณย่าลาวก็เลยดีใจนะครับในคลิป แม่นบ่ครับ คุณย่าก็ไห้พร้อมเด้ครับพี่น้องในคลิปนะครับ เว้าง่ายๆนะครับ คุณย่าลาวสิสื่อให้เห็นว่าต้นกำเนิดของทางน้องคอปเตอร์ก็มาจากบอสบิ๊กนี่แหละครับ นะครับ ที่เพิ่นสิสื่อความหมายนะครับ แต่ว่า FC นะครับ บางท่านก็เข้าไปคอมเมนต์อยู่ครับว่า คุณย่าคิดถึงบอสบิ๊กแล้วสินะ ว่าซั่นครับ คุณย่าคิดฮอดบอสบิ๊กแล้วติ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เพิ่นก็สิมีประเด็นกันเนี่ยครับ นะครับ ที่ว่า คุณย่าที่ไปอยู่ ที่ตอนนี้น้องคอปเตอร์ไปอยู่กับทางปู่วีนบ่ครับ คุณย่าเพิ่นบ่ได้ยุ่งเงินเลย บ่ได้บายเงิน บ่ได้เกี่ยวหยังกับเงินของน้องคอปเตอร์ประมาณเนี้ยครับ เอฟซีบางท่านก็อาจสิไปแซวนั่นแหละครับพี่น้อง เพราะว่าตอนอยู่กับทางบอสบิ๊กนี่ก็คือเพิ่นได้ถือเงินได้จับเงินเด้ครับ ประมาณนี้เนาะครับ ก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟัง แต่นอกเหนืออื่นใดเลยนะครับ เจตนาของคุณย่าก็สิสื่อเห็นว่าบ่ได้ลืมบอสบิ๊กเด้อ บ่ได้ลืมบุญคุณเด้อ ประมาณนี้นะครับ เพิ่นก็ยัง ก็คือต้นกำเนิดของน้องคอปเตอร์ก็คือบอสบิ๊กนั่นแหละครับ แล้วเพิ่นก็ได้แชร์คลิปนะครับ คลิปของทางบอสบิ๊กที่ไปรับน้องคอปเตอร์นะครับ ในมื้อแรกนะครับพี่น้อง ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ